เทรสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้พบกับดาวนะคะ ที่ช่อง Witchuda Channel ค่ะ วันนี้ดาวมีลูกจันมาฝากเพื่อนๆนะคะ ลูกจันเพื่อนๆเคยทานไหมคะ อันนี้ผลดิบ นี่ผลสุกค่ะ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือลูกอินจันนะคะ เพราะว่าเป็นต้นไม้ที่มีลักษณะของผลอินกับจันที่แตกต่างกันคือ ในต้นหนึ่งนะคะ ผลอินเนี่ยเขาจะเป็นกลมๆ แต่เผอิญลูกที่ดาวเอามาให้เพื่อนๆดูเนี่ยเป็นผลจันอย่างเดียว ผลอินเขาจะกลมๆนะคะ อันนี้เป็นกลมๆเป็นย้วยเป็นกลมเลยค่ะ ส่วนผลจันนะคะก็จะเป็นแบนอย่างเงี้ยนะคะ เป็นแบนคล้ายๆลูกพลับ ลักษณะเหมือนพลับเลยค่ะนะคะ คือมันแปลกตรงที่ว่าต้นของเขาเนี่ยต้นเดียวมีทั้งลูกอินและลูกจันแต่บางปีก็อาจจะออกเป็นลักษณะกลมๆ บางปีก็อาจจะออกทั้งสองแบบทั้งจันทั้งอินนะคะ แต่วันนี้ที่สอยมาให้เพื่อนๆดูเนี่ยเป็นลักษณะของจันนะคะ เป็นแบนๆ เป็นเหมือนลูกพลับ นะคะ อันนี้ลูกดิบ ลูกสุก กลิ่นหอมมากเลยนะคะ เพื่อนๆผ่าไปข้างในเนี่ยจะเป็นนวลๆคล้ายๆลูกพลับเหมือนกันนะคะ แต่ว่ารสชาติจะหวานมาก ไปทำน้ำกะทิก็อร่อยนะคะ ส่วนลูกดิบเนี่ยกินได้เหมือนกันนะคะ คนอีสานเอาไปตำค่ะเพื่อนๆ ไปตำเหมือนส้มตำตำเหมือนกับตำกล้วยกล้วยดิบอะค่ะ เอาไปตำใส่ปลาร้าใส่เครื่องปรุง ใส่มะเขือขื่นเข้าไปก็อร่อย อันนี้ก็จะรสชาติฝาดฝาดฝาดเหมือนกล้วยเลยค่ะตำแล้วก็รสชาติแซ่บอย่างนั้นเลยนะคะ อีสานเขากินกันดิบด้วยนะคะ อันนี้ก็สุกนะคะ อยากจะรู้ประวัติมากๆ แล้วก็เดี๋ยวดาวพาไปดูต้นนะคะ ไปดูต้นที่แก่มากๆ แล้วก็ ดกมาก แล้วก็เป็นต้นไม้ที่หายากมากๆด้วย และอีกอย่างเป็นต้นไม้ที่เป็นมงคลด้วยนะคะ ไปดูกันค่ะ
ค่ะต้นที่ดาวนำมาให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็เป็นต้นที่เก่าแก่มากค่ะ ดูจากลำต้นนะคะ และก็ทรงพุ่มที่ใหญ่โตมากนะคะ เนื่องจากว่าต้นอินจันเป็นต้นไม้ที่เจริญเติบโตช้ามากๆค่ะ มีอายุยืนยาวนานนะคะ เป็นต้นไม้เศรษฐกิจอันทรงคุณค่า สามารถนำไปใช้เป็นอาหารคาวหวานรวมทั้งเครื่องดื่มได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ อีกทั้งยังเป็นยาสมุนไพรได้หลากหลายชนิดค่ะ แถมมีความเชื่อว่าเป็นต้นไม้แห่งโชคลาภและความเป็นสิริมงคล ด้วยเหตุที่ชื่อมีคำว่า เงินทองอยู่ดี อินจันมั่นคง ซึ่งตามตำราไม้มงคลกล่าวไว้นะคะ แต่ด้วยความที่เป็นต้นไม้ที่เติบโตช้าค่ะ ใช้เวลาเป็นหลายสิบปีจึงออกผลให้เก็บเกี่ยวได้ช้านะคะ คนจึงไม่ค่อยนิยมได้ปลูก แล้วก็การนิยมที่จะเอามาปลูกเนี่ยลดลงไปเรื่อยๆค่ะ ปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นต้นที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต้นใหญ่ๆเนี่ยก็หายากมากเต็มทีแล้วนะคะ จึงเป็นพืชที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์มากๆนะคะเพื่อนๆ ดังนั้นนะคะใครที่มีแล้วก็เก็บไว้นะคะ ความเชื่อเกี่ยวกับต้นอินจันนี้นะคะ เพื่อนๆ เป็นต้นไม้มงคลที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านาน ปัจจุบันใกล้จะสูญพันธุ์แล้วจึงหาดูได้ยากมาก คนในสมัยโบราณเนี่ยก็นิยมปลูกเอาไว้ตามวัดค่ะ โดยมีความเชื่อว่าต้นอินจันเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างแปลก และน่าอัศจรรย์ตรงที่ว่าต้นเดียวสามารถออกผลได้2แบบ คือผลกลมป้อมๆขนาดใหญ่ เรียกว่าลูกอินค่ะ ส่วนเนื้อนะคะ ภายในจะมีเมล็ดอยู่ประมาณ 2-3 เมล็ด แต่ผลลูกแบนมีขนาดเล็กกว่า เราเรียกว่าลูกจันค่ะ จะไม่มีเมล็ดนะคะ เมื่อสุกแล้วจะเป็นสีเหลือง เนื้อจะนุ่มๆ ผลจะให้กลิ่นหอมมากๆค่ะ และมีรสฝาดนิดๆ สามารถนำมารับประทานได้นะคะ ผู้คนจึงเชื่อว่าการปลูกต้นอินจันก่อให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่สถานที่ต่างๆค่ะ ต้นอินจันนะคะ เป็นต้นไม้ที่มีใบนะคะ เป็นใบแหลมๆเรียวๆ เป็นใบเดี่ยวๆนะคะ อย่างที่เพื่อนเห็นในรูปนี้เลยค่ะ การปลูกก็นะคะ ใช้เมล็ดในการเพาะนะคะ ใช้เมล็ดในการเพาะ เมล็ดของเขาจะอยู่ตามลูกที่เป็นลูกอินเนาะ กลมๆ จะมีเมล็ดอยู่ด้านในนะใหญ่ๆ แต่ถ้าเป็นลูกจันก็จะไม่มีค่ะ จะคล้ายๆลูกพลับเลยนะคะ วิธีการดูแลก็นะคะ ชอบแดดจัดนะคะ ชอบแดดจัดตลอดทั้งวัน เติบโตได้ดีนะคะ ในดินร่วนทั่วไป ใส่ปุ๋ยบ้าง บำรุงบ้าง ประโยชน์ของเขานะคะ และสรรพคุณของต้นอินจันนะคะ เป็นต้นไม้ที่ถือว่าเป็นต้นที่มีประโยชน์มากๆ และก็ใกล้สูญพันธุ์แล้วด้วยนะคะ พบในป่าบางแห่งตามวัดเก่าๆ เนื้อไม้จะมีความแข็งนะคะ จึงมักจะถูกตัดฟันเพื่อนำมาทำถ่านหรือฟืน ปัจจุบันเป็นไม้หวงห้ามนะคะเนี่ย เนื่องจากหายากด้วยนะคะ แล้วก็ด้วยเนื้อไม้ที่มีลวดลายสวยงามค่ะ ทำให้เป็นที่นิยมเอามาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์นะคะ ผลสุกของลูกจันเนี่ย รสชาติก็จะมีความหวานนะคะ มีฝาดเล็กๆ รับประทานได้นะคะ ผลสดก็ทานได้ นี่ผลที่ดาวให้ดูนี่ผ่าให้ดูนะคะ ด้านในนี่คือผลที่เป็นลูกจันค่ะ เนื้อด้านในจะเป็นแบบนี้นะคะ หวานๆฉ่ำๆ ก็จะไม่มีเมล็ดนะคะ ไม่เหมือนลูกอินค่ะ เป็นแป้นๆเนาะ เวลาสุกงอมนะคะ เราเอาไปทำเป็นน้ำกะทิลูกจันกินกับข้าวเหนียวมูนก็อร่อยนะคะ หอมมากๆค่ะ บางคนเนี่ยได้ทานแล้วติดใจเลยนะคะ ส่วนผลดิบก็ทานได้นะคะ เหมือนที่ดาวบอกเอาไปตำค่ะ คนอีสานจะเอาไปตำ นอกจากนี้แล้วนะคะ บางคนยังเอาผลดิบอ่อนไปจิ้มน้ำพริกได้ด้วยค่ะ เป็นผักได้นะคะ ทำส้มตำแบบอีสานก็แซ่บเหมือนกันค่ะ เขาจะมีสรรพคุณทางยานะคะ เป็นช่วยอาการนอนไม่หลับกระสับกระส่าย ช่วยต้านอนุมูลอิสระ และช่วยยับยั้งการแตกตัวของเมล็ดเลือดแดงได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีสรรพคุณทางสมุนไพรอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ค่ะ อยากให้ทุกคนมาช่วยกันปลูกต้นไม้นะคะ แล้วก็อนุรักษ์ต้นไม้ที่ทรงคุณค่าด้วยค่ะ พบกันใหม่นะคะในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ